สวัสดีทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อติดไมค์ก่อน เดี๋ยวสิบ่ฮู้ยินกัน จะแถลงการแถลงข่าวแล้วเด้เนี่ย ไม่นี่ก็ส่งผีบ้าได้พี่น้อง บางที่ เสียบใส่ก็บางที่ก็ได้ยิน บางที่ก็บ่ได้ยิน แดดกำลังออกกำลังดีพี่น้องค่ะ มานั่งโซเลกัน สวัสดีทุกๆคนค่ะ คลิปนี้อาจจะคลิปนี้อัดไว้วันจันทร์ค่ะ อาจจะลงวันอังคารนะคะ เพราะว่า วันจันทร์ลงไม่ได้เน็ตเน็ตเน็ตไม่พอ เน็ตบ่พอ ใส่อินเทอร์เน็ตของกุลค่ะ พี่น้องใส่อินเทอร์เน็ตของกุลแคมปิ้งทาครีม ครีมกันแดดสักหน่อย ว่ามันครีมกันแดดดอกครีมทาผิวอะไรผิวมันแห้งพี่น้อง อากาศอยู่เมืองนอกมัน อากาศมันเย็นเนาะผิวเฮาผิวคนเอเชียนะมันมันแดดเห็นหน้าเห็นตาข่อยบ่ <laughs> มานั่งตากแดดรับลม นั่งตากแดดรับแดดมันอุ่นค่ะ แต่ว่าแดดมันก็แห้งอยู่หน้าย่านหน้าเป็นฝ้าหน้าก็ป้องกันไว้ก่อนนี่ก็ไปเข้าไปทาครีมมันแล้วเด้ ครีมโอเล่ธรรมดานี่แหละโอเล่กันแดดสักหน่อย อืม ใส่ครีมตัวเดียว ตัวเดียวจบ จะใส่เฉพาะตอนกลางวัน กลางวันกลางคืนใส่ครีมตัวเดียวกันค่ะ โอ้เป็นคนหนาแพ้ง่ายอ่ะนะใส่ครีมตัวใดเราก็ซื้อใส่ใส่ตัวนั้นเลย ถึงแม้จะเป็นยี่ห้อเดียวกันยังไงมันจะมีสูตรกลางวันกลางคืนมันบอกกลางคืนใส่บ่ได้เด้เป็นซิว สูตรกลางคืนนะใส่บ่ได้ใส่ได้ได้ใส่ได้ได้หนักสูตรกลางวัน อืม นั่นแหละ ครีมมันนี่ก็ไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปพี่น้องมีขายกระปุกแค่นี้สามสิบกว่าโคน ครีมใส่ดีใส่ทาผิวดีมากเลยมันมันมันเหนียว ตั้งแต่ใส่ครีมตัวนี้ทาผิวนะ บ่ค่อยมีปัญหาเรื่องผิว ผิวบ่ค่อยแห้งแล้วก็บ่ค่อยคันพร้อม นี่ใส่ใส่ตัวนี้ แต่ว่ามันเหนียวเหนียวต้องจะต้องใส่ผสมกับ oil หรือบ่ก็ใส่ ใส่ผสมกับครีม ครีมทาผิวตัวอื่นอย่างเช่นอ่าเทครีมตัวนี้เข้าไปแล้วก็เทอาใส่ครีมตัวอื่นเข้าไปนำอย่างเงี้ยมันจะได้พอแบบมึนๆได้สักหน่อยน่ะนะคะ พามานั่งเบิ่งหน้าบ้านค่ะพี่น้องค่ะ พามานั่งคุยหน้าบ้าน แฟนย่างลงไปข้างล่างพูนนะคะย่างไปหาหมู่ ไปหาหมู่หาเมียเก่า <laughs> เมียเก่าแล้วมีแคมปิ้งแคมปิ้งข้างล่างพูนนะคะ อืม จ้ะแต่ฝรั่งเขาเลิกกันไปแล้วเขาก็บ่มายุ่งเกี่ยวกันนะคะ เขาก็เป็นหมู่ที่ดีต่อกัน หมู่ หมู่แฟนอยู่แคมปิ้งหลายค่ะ เขาพาพากันมาซื้อบ้านพักอยู่นี่กันเยอะ พามาซื้อบ้านพัก ตากอากาศเวลาช่วงหน้าหยุดหน้าหยังเช่นคนเอ่อปลดเกษียณจั่งซี้เขามักเขามักมาแบบ มาแคมปิ้งกันมาเที่ยวมาพักผ่อนพี่น้อง หนูก็นั่งอยู่บ้าน บ่บ่ได้ลงไปนำขี้คร้าน เออเพราะว่า ตะกี้นี่มีพี่พี่คนไทยเข้ามาคุยคุยเล่นนำมานะพี่คนไทยเขาอยู่ที่นี่แหละนิสัยดีดีพี่น้อง อายุหลายแล้วแหละแต่ว่าก็ยังสาวอยู่ มาคุยเล่นนำมาย่างเล่นนำอืมก็เลยบ่ได้ลงไปกับแฟน พี่เขากลับไปแล้วค่ะหนูก็ขี้คร้านย่างลงไปหาแฟนน่ะนะก็เลยนั่ง นั่งเล่น อยู่นี่ อากาศดีค่ะแดดออกตอนนี้อากาศดีดีพี่น้องแล้วก็มีลมโกกสักหน่อยเย็นๆ คันลมมาแฮงก็หนาวอยู่ <laughs> แต่ตอนนี้ก็อากาศดีอยู่ค่ะ ทักทายทุกคนนะคะโอ้ ขากล้องข่อยประดิษฐ์เองพี่น้องมันก็เลย ตั้งบ่ได้มุมอะนะ อืมแอปเปิล กินแอปเปิลกันตะกี้กินกาแฟไปจะสองแก้ว บ่อยากกินหลายนะน่ะ เดี๋ยวตามันสิค้างนะขึ้นนี่ สวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีสักครัวไทยนอร์เวย์รายงานตัวจากกูลแคมปิ้งค่ะพี่น้อง มาก็คงจะมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับ อืม กรอบ อืม ส้ม คันว่าอยากกินของเปรี้ยวเนี่ยก็ กินแอปเปิลได้ส้มคือกัน อืม อากาศดีคนออกมาย่างหลายค่ะ เพื่อนบ้านเลยขับรถออกไปไสด้วยเนี่ยอยากขึ้นอยากย่างขึ้นไปเล่นเทิงๆพู้นนะคะพี่น้องแต่บ่กล้าย่างขึ้นไปคนเดียว ย่างขึ้นไปข้างบนพู้นแม่นบ่แล้วมันก็จะมีย่างต่อขึ้นไปเทิงเขาพู้นแหละ อืม แต่บ่กล้าย่างขึ้นไปคนเดียว แฟนบ่ย่างขึ้นไปนำ <laughs> ขี้คร้าน เข้าสู่หน้าร้อนหน้าซัมเมอร์เนี่ยอยู่กูนี่อากาศดีอากาศดีกว่าเขาเลยค่ะ หน้าหนาวก็หนาว หนาวหนาวก็หนาวกว่าเขาหน้าร้อนก็ร้อนกว่าเขาจั่งซี้นะ อยากลองไปนั่งเอ่อรถไฟอยู่เด้พี่น้องรถไฟ คือคือสิม่วนอยู่ <laughs> รถไฟนั่งรถไฟนั่งไปพู้นนั่งไปออฟออสโลเนาะนั่งรถไฟไปออสโลแล้วก็นั่งกลับ ออสโลห่างจากอยู่นี่แค่บ่ไกลดอกค่ะพี่น้องแค่ ประมาณ สามชั่วโมงสามชั่วโมงคันขับรถไปเองประมาณสามชั่วโมงก็ฮอดออสโล อืมแต่รถไฟก็บ่ฮู้รถไฟมันก็คงจะแบบว่าจะแวะเมืองต่างๆอะนะอืม เมื่อใดโควิดจะหายเนาะพี่น้องเนาะ อยากไปเที่ยว อยากเฮ็ดงาน ถ้าได้โควิดหายนี่แหละค่ะโควิดมาอิหยังอิหยังอิหยังมันก็ยุ่งยากไปเบิด แต่ก็ยังโชคดีอยู่ที่ว่าวีซ่าผ่านนะคะผ่านวีซ่าผ่านได้มา เห็นหน้า <laughs> แดดมันส่องตาพี่น้องเอานี่ปิดไว้เออ <laughs> เห็นแต่ปาก ก็ก็ยังดีที่ว่าวีซ่าผ่านนะคะผ่านทำเรื่องแต่งงานเสร็จแล้วก็รอยื่นเรื่องอ่าเฮ็ดวีซ่าตัวใหม่นะคะเฮ็ดวีซ่าตัวใหม่เฮาถึงเฮาถึงจะได้เรียนฟรี เฮาถึงจะได้ชั่วโมงเรียนฟรีนะ ตอนนี้ยังเฮ็ดวีซ่าตัวใหม่ยังบ่สำเร็จเพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องรอ มันต้องรอไปเบิดซุอย่างพี่น้องค่ะ โควิดตัวเดียวเลยโควิด โอ้ไปไสมาไสก็ต้องระวัง ส่วนของครัวสาวไทยเองนี่ก็ แฟนได้ลงทะเบียนรับวัคซีนแล้วค่ะแต่ก็ยังบ่รู้ว่าจะได้คิวตอนไหนนะคะเพราะว่าจะรับวัคซีนนี่เขา ทุกทุกคนมีสิทธิ์รับวัคซีนคือกันแต่ว่าจะต้องกรอก กรอกทะเบียนลงต้องต้องกรอกประวัติลงไปสมัครรับวัคซีนคันว่าเฮาบ่อยากรับวัคซีนอย่างนี้เฮาก็ปฏิเสธได้นะคะ ปฏิเสธได้บ่รับวัคซีน แต่ว่าแฟนก็ได้ลงทะเบียนทะเบียนรับวัคซีนแล้วทั้งทั้งของแฟนแล้วก็ของครัวไทยนะคะ ลงไปแล้วก็บ่รู้ว่าสิได้คิวตอนใดนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะเห็นช่องครัวไทยนอร์เวย์ลงคลิปเก่าๆลงคลิปเก่าเอามารีโมเวนใหม่ นะคะก็เพราะว่าอยากอยากจะอัปเดตนะนะอัปเดตเพจเพราะว่าครัวไทยนอร์เวย์นี่เฮ็ดเฮ็ดเฟซมาหลายปีแล้วเด้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาโดนแล้วแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดหยุดหยุดเฮ็ดเฮ็ดหยุดหยุดจังซี่นะคนติดตามเขาก็เลยบ่มั่นใจในโตในใน ในในเพจว่า เออยังยังอยู่บ่จั่งซี้เฮ็ดไปแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ให้หยุดโอ้แดดแดดร่มละ มันก็จะมีเหตุการณ์ให้หยุดให้หยุดไปจั่งซี้พี่น้องหยุดไปเพราะว่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยบ่ค่อยว่างเฮ็ดคลิปจั่งซี้นะก็เลยหยุดยาวแล้วก็มาได้ลงคลิปใหม่ตอนที่มาอยู่เมืองนอกนี่นะคะก็ ต่อไปนี้ก็จะได้ลงคลิปซุมื้อค่ะซุมื้อเลยก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ <laughs> ฝากติดตามผลงานทั้งหน้าเพจแล้วก็หน้า Facebook นะคะเอ้ยหน้าเพจแล้วก็อ่า YouTube นะคะ ค่ะ ก็ติดตามกันไปเนาะพี่น้องเนาะพาม่วนพาเพลินไปเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่สิเฮ็ดได้เนาะ ค่ะ ผมนี่ก็โล้นโล้นบางๆเด้อพี่น้องผมครัวไทยนะ เฮ้ย ผมโล้นคักโล้นแน่สิโกนหัวอยู่สิตัดผมคือผัวอยู่ อืม ถ้าถามถึงชีวิตส่วนตัวอยู่ตอนนี้มีความสุขไหมมีความสุขค่ะพี่น้องค่ะ เป็นคนบ่ค่อยมีหมู่มีพวกดอกค่ะแต่ก็ มีความสุขในแบบของเฮานะ คันเฮามีแฟนดีมีแฟนดี เข้าใจเฮา รับเราได้ทุกสถานการณ์อย่างเงี้ยชอบในสิ่งที่เป็นเป็นตัวเฮาเดี๋ยวบ่ต้องอิหยังมากมายเลยพี่น้องแค่นี้ก็มีความสุขแล้วอยู่นำกันสองคนถึงแม้ว่าจะได้ผัวเฒ่าจังซี้ แต่ต่างคนก็ต่าง ต่างคนต่างแบบว่า อยู่ในแบบของตัวของน่ะนึกออกบ่ เอออย่างอย่างหนูนี่มักแบบไหนมักกินอิหยังมักแต่งตัวแบบไหนมักจั่งใดก็คือ ก็คือ เฮาเป็นตัวของเฮาได้มากที่สุดน่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วคนสองคนจะอยู่อยู่นำกันได้ก็ได้ ยังมีความสุขก็ ก็คือความรักแล้วก็ความเข้าใจกันนะคะ ความรักใน ในตัวของของคนคนนั้นจั่งซี้นะ อืม มีความสุขค่ะบ่บ่มีเรื่องเครียดบ่มีเรื่องซีเรียสอิหยังเพราะว่า เราบ่ได้ไปตั้งเป้าหมายอิหยังกับตัวสามีมากมายนะคะ เราบ่ได้ไปตั้ง เราบ่ได้ไปหวังกับตัวสามีมากมายว่าเขาจะต้องให้เราจั่งซั้นเขาจะต้องมีอันนั้นอันนั้นอันนี้ให้เราแต่พอพอเราพอเราตั้งความหวังไว้ หลายจั่งซี้พอเราบ่ได้ในสิ่งที่เราหวังเอาไว้มันก็จะเป็นทุกข์กับตัวตัวของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จงภูมิใจแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขในแบบที่เรามีที่เราเป็นนะคะ จ้ะยังยังครัวครัวไทยครัวไทยนอร์เวย์ตอนนี้ก็ รู้สึกผ่อนคลายผ่อน <laughs> ผ่อนคลายผ่อนคลายแล้วก็สบาย อืม สบายในแบบในในแบบของครัวไทยเองนะคะก็คือ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากกินหยังก็กินจั่งซี้นะ ขี้คร้านก็บ่ต้องเฮ็ดจั่งซี้นะ <laughs> นึกออกบ่เออ บ่ต้องมีผู้ใดมาคอยยุ่งวุ่นวายกับชีวิตบ่ต้องมีผู้ใดมาคอยว่าคอยดูถูกคอย ว่าเราว่าเออเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้บ่บ่บ่มักอิหยังบ่มัก บ่บ่บ่มักผู้ใดมามากมายกับชีวิตนะคะอืมแบบนี้อยู่แบบสบายสบายค่ะพี่น้องคะเนี่ย นั่งรับลมรับแดดนั่งอยู่คนเดียวแบบนี้เบิดมื้อก็นั่งได้เดะบ่เบื่อบ่เบื่อ อืมมีมีความสุขค่ะ มีความสุขแล้วก็สำบายพร้อม <laughs> แดดไปทางพู้นแล้วพี่น้องแดด เออ พระอาทิตย์มันเคลื่อนเมฆเมฆมันเลื่อนมาบังพระอาทิตย์พระอาทิตย์ไปฟังส่องไปฟังทางพู้นน่ะ อืม อยู่บ้านคันว่าอยู่บ้านบ่ได้มากูนก็หาตกปลากินพี่น้อง ออกทะเลตกปลากิน ปลูกผักนั่นนี่เพราะว่าย้ายมาบ้านใหม่มันก็มีพื้นที่เยอะนะพื้นที่สนามหญ้าให้ปลูกผักมีเรือให้ออกไปตกปลาบ่เบื่อค่ะ อืมบ่เบื่อ ตกปลาก็ม่วนดีพี่น้องตกปลาแล้วก็มากินมาเฮ็ดแนวเฮ็ดปลากินแซ่บๆของเรา เออ อยู่แบบพอเพียงค่ะ พี่น้องสองคนกับแฟน บ่ได้เวอร์วังอิหยังอิหยังอลังการน่ะนะแบบเออพออยู่พอกินน่ะนะ ก็มีความสุขดีค่ะม่วนๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม แอปเปิล ตอนนี้เงียบสงบค่ะ ก็มีมี บางคนก็ย่างย่างขึ้นไปตรง ถึงสุดนู่นแล้วก็ย่างลงย่างขึ้นย่างลงจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าครัวไทยขี้คร้านย่าง <laughs> พี่น้อง ครัวไทยขี้คร้านย่าง ข้าวแลงนี่ก็สิกินอิหยังน้อยังนึกบ่ออกเลย ของแฟนน่ะบ่รู้แต่ว่าของครัวไทยคิดว่าจะกินต้มต้มต้มเส้นค่ะ ต้มเส้นตีนไก่ เดี๋ยวจะแช่ใส่วุ้นเส้นเอาไว้แล้วก็ต้มเส้นตีนไก่ คิดจะกินเมนูนี้ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ มื้อเช้า มื้อเช้าคิดจะกินเมนูนี้แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วก็ ขี้คร้านต้มเส้นนะนึกออกบ่แต่ว่าน้ำ น้ำต้มเส้นน้ำต้มตีนไก่น่ะครัวไทยมีอยู่แล้วค่ะ มีแล้วเพราะว่าต้มไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็แบ่งใส่ซุปเปอร์แวร์ไว้กินเป็นมื้อๆแช่ฟรีซเอาไว้นะคะ นั่นแหละ มานี่ก็เอามานำก็มาเอามานำกระปุกหนึ่งเอามานำกล่องหนึ่งอะนะ เฮาแค่ต้มเส้นใส่ใส่ผักใส่หยังใส่ซื่อๆอะนะแต่ว่าขี้คร้านต้มมื้อเช้าก็กินข้าวกับข้าวกับแกงไก่หน่อไม้ดอง พี่น้องไก่แกงไก่หน่อไม้ดองเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเหลืออยู่กระปุกหนึ่งแล้วก็ข้าวเหลือจากเมื่อวานนี้หน่อยหนึ่งมันทรงสิบูดแล้วนะก็เลยกินข้าวก่อนน่ะนะนึกออกบ่เออบ่อยากถิ้มข้าวอะนะอืม เป็นคนบ่มักถิ้มอาหารค่ะ มีหยังเหลือๆก็เอาเอามากิน เอามากินให้เบิด เสียดายค่ะ เงินก็บ่แม่นว่าหามาง่ายๆถึงแม้ว่าเราจะใช้เงินสามี ใช้เงินสามีมันก็ มันก็เสียดายอะเนาะค่ะ เรามาแต่งงานมาอยู่นำกันแล้วก็เหมือนคนคนเดียวกันจั่งซี้นะอืม เสียงรถไฟพี่น้องมีผู้ใดได้ยินเสียงรถไฟคือคือข้อยบ่ รถไฟไกลๆพู้นน่ะค่ะ นั่นแหละ ค่ะ ใครผู้ใดก็ผู้ใดที่อยากมามาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกคือคือคือครัวไทยนอร์เวย์ผู้ใดอยากได้ผัวฝรั่งก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วงนี้ก็โควิดโคโควิดโคโรนาระบาดเนาะ ค่ะสถานที่เที่ยวต่างๆมันก็ปิดเนาะค่ะก็อดใจรอสักหน่อยนึงนะคะ อดใจรอสักหน่อยนึงให้ ให้มันคลี่คลายก่อนแล้วก็จั่งไป จั่งไปหาผัวฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะอืม หาผัวฝรั่ง ภูมิใจอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะได้ผัวฝรั่งเฒ่า ได้ผัวฝรั่งบ่ค่อยรวยแต่ก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจในสิ่งที่ ในสิ่งที่เจ้าของได้นะคะ ภูมิใจเพราะว่าได้ได้ได้ผัวดีผัวที่ฮักเราสามีที่ฮักเราดูแลเราฮักเรานะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ดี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 กว่าผัวไทยหลายเติบเลยพี่น้อง เออดีกว่าผัวไทยหลายเติบเลยอีหลี ดีกว่าทุกอย่างค่ะ ทุกอย่าง พูดถึงผัวไทยแล้ว ส่วนมากที่เจอมาครอบครัวครอบครัวนี่ครอบครัวหนูที่เจอมานี่เจอแต่ผู้ชายที่แบบว่าบ่ดีพี่น้อง ผู้ชายที่แบบว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวชนิดนี้ก็คือ ก็คือ ก็คือตอนตอนที่มีเราอยู่เนาะ เว้าย้อนหลังสักหน่อยหนึ่งตอนที่มีเราอยู่เราก็อยู่กินเป็นเมียเขาอยู่บ้านเขานั่นแหละ แต่พอพอเวลาบัดมันมันสิมันสิมีเมียใหม่จั่งซี้พอเวลามันสิ อยากมีเมียใหม่หรือว่ามักผู้สาวคนใหม่จั่งซี้มันบ่กล้าที่จะยอมรับความจริง มันบ่กล้าที่จะ เว้ากับเราตรงตรงมันบ่กล้าที่จะแสดงความเป็นลูกผู้ชายออกมา แต่มันแสดงความหน้าหน้าตัวเมียออกมาก็คือ ก็คือมามาเฮ็ดมาเฮ็ดนิสัยบ่ดีใส่เราที่เป็นเมียอยู่บ้านจั่งซี้นะนึกออกบ่เออ คือ คืออยากคือคือคนมันอยากได้เมียใหม่น่ะพี่น้องนึกออกบ่ เออคนคนมันอยากได้เมียใหม่มันก็มาเฮ็ดนิสัยสันดานหมาๆใส่เมียอยู่บ้านจั่งซี้ทั้งมาด่ามาดูถูกทั้งมาตบมาตีจั่งซี้เออคันมึงสิมีเมียใหม่มึงก็บอกมาเป็นหยังมึงมึงก็มีไปเป็นหยังแม่นบ่ล่ะก็พูดออกมาติ มันบ่กล้าพี่น้องมันบ่กล้าเออ มันบ่กล้าแต่เวลาเฮ็ดแนวชั่วๆนี่มันกล้ามันกล้าเฮ็ดมันเก่งมันเก่งคักอีหลีเดะบัดเวลาเอ่อบัดเวลาที่จะ บัดเวลาที่จะเขาเอิ้นอิหยังวะเผชิญเผชิญหน้าเผชิญความจริงพูดออกมาตรงๆว่าเอออยากได้มีเมียใหม่อยากมีเมียใหม่เด้ออยากเออจั่งซั้นจั่งซี้เด้อมันบ่กล้าเว้าพี่น้องแต่บัดเวลาเรื่องเหี้ยๆนี่มันกล้าเฮ็ด เอ้ย เว้าแล้วสูน ผัวไทย คนมันน่าตัวเมียเนาะพี่น้องเนาะเออ คนมันน่าตัวเมียบัดเวลาเราบัดเวลาเราเบื่อมันเราสิบ่เอามันแล้วจั่งซี้บัดเวลาเราสิไปมันบ่มันมันบ่ให้เราไปเพราะว่าอิหยังเพราะว่า เพราะว่าผู้หญิงคนใหม่มันบ่เอามัน พอพอพอมันบ่เอามัน มันก็จะกลับมาหาเรา เพราะเราเป็นของตาย พอเราสิเลิกกับมัน มันก็ มันก็ขู่เรา มันก็มาตบมาตีเราอีก ประมาณนี้นะ เออ คือจะให้เราเป็นเบี้ยล่างของมันทุกอย่างจั่งซี้น่ะ ผู้ชายน่ะ มันก็หนูหนูหนูก็บ่ได้เหมารวมซุคนนะคะ มันก็เป็นบางคน อันนี้อันนี้หนูพูดถึงพูดถึงอ่าผัวเก่าที่ว่าเจอมา อืมผัวเก่าที่เจอมา จะว่าผู้ชาย ผู้ชายฝ่ายเดียวมันก็บ่ถูก มันต้องด่าผู้หญิงพร้อม มันต้องว่าผู้หญิงพร้อม ผู้หญิงคนที่จะเข้าเข้ามา ทั้งๆที่รู้ว่า เขามีลูก เอ่อเขาเขามีลูกมีเมีย ทั้งๆที่เขามีเมีย เมียเขาก็อยู่นั่น มันก็ยังหน้าด้าน มันก็ยังหน้าด้านที่จะเอา คนมันสิเอาเนาะพี่น้องเนาะ เออ โอ้ย จั่งว่าจิตใจมันเฮ็ดด้วยอิหยังวะ มันเอาหัวสมองส่วนใดคิด เออสำหรับหนูนะ มึงสิเอามึงก็เอากันไปโลด กูยกให้ไปโลด มึงก็แค่บอกกูมาตรงๆ แล้วก็ปล่อยกูไปแค่นั้นแม่นบ่ล่ะ อันนี้อิหยังมาเฮ็ดนิสัยสันดานหมาๆใส่เรา มาด่าเรามาดูถูกเราจั่งซี้น่ะพี่น้อง เออ หือแล้วก็บ่คิดถึงตอนที่ลำบากมานำกันเนี่ย ผู้ชายมันสันดานหมาจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยที่เว้าที่ใช้คำสุภาพ เอ้ยที่ใช้คำบ่สุภาพนะคะ ผู้ชายมันสันดานบ่ดี อะตรงที่เวลาทุกข์เวลายากกันมา มันบ่คิดฮอด มันคิดฮอดแต่ว่ามันจะเอา มันจะเอาแต่ใจมัน มัน มันจะเอา ก็คือกูมักคนใหม่คือกูเบื่อมึงแล้วจั่งซี้ เวลาที่มันติดคุกติดอิหยังมันมันบ่คิดนะ เออ ว่าเราถึงแม้ว่าเราถึงแม้ว่าเราจะอยู่บ้านมันจะอยู่กับครอบครัวมันนะพี่น้องนะ หนูก็ต้องเฮ็ดงานหาเงินขับรถไปเยี่ยมมันอยู่ เอ่อ อิหยังเกาะ เรือนจำ คิดเบิ่งว่าบ้านบ้านจากเรือนจำขับรถกลับไปกลับมาผู้หญิงคนเดียวนะ เอาคิดเบิ่งไปเยี่ยมมันอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อสามเทื่อเป็นเวลาจักปี จักปีว่าปีกว่าบ่ฮึจำจำบ่ได้แล้วไปเยี่ยมมันก็คือก็คือยังอยู่รอมันก็คือไปเยี่ยมมันทุกอาทิตย์บ่เคยขาดเลยเดะบ่เคยขาดพอออกมาแล้วมันก็คือทรงสิดีพอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเจอหีใหม่เอ้าโทษทีเจอผู้หญิงใหม่ไปอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วสันดานหมาออกอีกแล้ว คือบางคนคนเฮาน่ะถึงแม้ว่าจะฮักมากแค่ไหนน่ะ มันก็มีขีดจำกัดคือกัน มันก็มีความที่เบื่อหน่าย เพราะว่าความเหี้ยของมันน่ะมันซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆอะนึกออกบ่ มันเบื่อหน่าย มันเบื่อมากแล้วทั้งๆที่เราพยายามต่อสู้ที่จะประคบประคบประคองชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวคิดว่าเออมันมันมันก็เป็นคนจั่งซี้เนาะบางทีมันก็ดีบางทีมันก็ดี บางทีมันก็บ่ดีจั่งซี้นะเราก็พยายามมองถึงความดีของมันเราก็พยายามที่แบบว่าที่จะทนเออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็กลับมาดีคือเก่าจั่งซี้นะเออ แต่ผ่านมาจักเทื่อจักรอบพี่น้องก็ก็คือเก่าคือเก่าคือเก่าแฮ่งแต่มาแบบว่า แสดงความ หน้าตัวเมีย แสดงความหน้าตัวเมียให้เห็นบ่อยๆจั่งซี้มันก็มันมันมันเกิดความเบื่อหน่ายนะพี่น้อง เกิดความเบื่อหน่ายพอถึงจุดสุด จุดแบบว่าสุดๆกับชีวิตแล้วอะ ก็ใจเฮาแล้วไง ใจผู้หญิงคนเฮาเนี่ยคันว่าฮักมันก็ฮักเดะคันว่าทนมันก็ทนคันว่า คันว่าแบบว่าคันว่ามันมันพอมันมันเหนื่อยมันเบื่อจั่งซี้มันก็จะปล่อยทุกอย่างเลยเดะมันบ่เอาอิหยังเลยคือหนูเนี่ยหนูออกมาทุกอย่างบ่เอาบ่หวนหลังกลับพร้อม เออ อีหลีเดะแล้วก็มาเจอผัวฝรั่งคนผัวผัวฝรั่งคนนี้ดีดีพี่น้อง ดีชนิดที่แบบว่า บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิได้ผัวดีแบบนี้เดะอีหลีดูแลเราดีฮักเรา ซุอย่างอะซุอย่าง เฮ็ดให้ชีวิตเราดีขึ้นซุอย่างอืม นี่แหละค่ะก็เว้าถึง เนาะอดีตมันผ่านมาแล้วเราก็กลับไปแก้ไขหยังบ่ได้แต่ว่าเราสามารถเฮ็ดปัจจุบันและอนาคตที่มันดีได้ นะคะ เออ คลิปนี้ก็ส่งสิยาวสักหน่อยนึงนะคะเพราะมาคุยมาโซเลกันนั่งอยู่บ้านผู้เดียวสามีลงไปหาหมู่ข้างล่างพู้นนะพี่น้อง อืม นั่นแหละก็อยากจะ สื่อถึงผู้ชาย ที่มีเมียอยู่แล้วทุกคนนะคะ คันคุณอยากมีเมียใหม่ คันคุณอยากได้ผู้สาวใหม่คุณก็ เปิดกล้าที่จะยอมรับความจริงกล้าที่จะเปิดอกคุย บ่แม่นมาเฮ็ดนิสัยสันดานบ่ดีใส่เมียใส่ลูกอยู่บ้าน เพื่อต้องการที่จะ มีเมียใหม่เพื่อต้องการที่จะเอาเมียใหม่เข้าบ้าน อืม ให้คุณ เป็นลูกผู้ชายสักหน่อยนึงอืมเป็นลูกผู้ชายสักหน่อยนึง เว้าออกมาว่าเอออยากได้อยากมีเมียใหม่อยากมีเมียอีกคน คันว่าลูกเมียก็ถิ่มบ่ได้จะต้องดูแลส่งเสียคุณก็บ่ต้องมายุ่งยากกับ กับลูกเมียอยู่บ้านคุณก็ไปมีเมียใหม่ข้างนอกของคุณไป ส่วนลูกเมียก็ปล่อยให้เขาอยู่บ้านคุณมีหน้าที่ที่จะเฮ็ดงานส่งให้ลูกของคุณเพราะมันเป็นความรับผิดชอบของคุณนะคะคุณเฮ็ดให้เขาเกิดมาแล้วคุณจะมาถิ่มมาขว้าง จะมาด่าอย่างหมูอย่างหมามันบ่ได้ มันเป็นลูกของคุณมันบ่แม่นลูกหมาเออมันมันบ่แม่นลูกหมา เพราะฉะนั้นเป็นลูกผู้ชายสักหน่อยนึง อืม ก็เข้าใจอยู่ว่าผู้หญิงบางที่อะ บางที่อยู่อยู่กันมาก็เกิดความเบื่อผู้ชายเบื่อเมียจั่งซี้เพราะเมียบ่งามบ่บ่บ่ perfect คือแต่กี้เพราะเขามีลูกให้คุณ คุณเบื่อคุณคุณอยากได้ผู้สาวใหม่คุณอยากได้อิหยังใหม่ก็ให้คุณเว้ากล้าที่จะเว้ากล้าที่จะแสดงออกบ่แม่นบ่แม่นว่าแสดงออกในทางที่แบบว่า เหี้ยๆน่ะนึกออกบ่ เออมาเฮ็ดกับลูกกับเมียในทางที่บ่ดีน่ะอืมใช้สมองคิดสักหน่อยนึง นะคะมันแค่นี้ปัญหามันก็บ่เกิดแล้วพี่น้อง อืม บ่ว่าผู้ใด นะคะ เจอมาหลายอยู่ เจอมาหลายคนอยู่ เจอมาหลายเบื่อเบื่อมากเลยกับกับพวกสันดานแบบนี้นะคะ เบื่อ เบื่อมาก บ่อยากที่จะ ยุ่งบ่อยากที่จะ รับรู้หรือสัมผัสอีหยังอีกนะ นั่นแหละค่ะ ก็ใช้หัวสมองสักหน่อยนึงค่ะ อืม ก็ชีวิตแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ความคิดความหยังมันก็บ่คือกัน แต่ก็ให้ แต่ก็อยากให้เป็นลูกผู้ชายสักหน่อยนึงนะ มีความคิดสักหน่อยนึง อืม ค่ะก็เนาะมามาคุยมาโสเลกันลมลมก็พัดตลอดได้พี่น้องลมลมก็เย็นอยู่เด้แต่ว่าแดดส่องมันก็อุ่นอยู่นะลมพัดมันก็หนาวอยู่นะ <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ มาคุยกันโดนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะ เข้าไปนั่งข้างในไปตัดต่อคลิปสักตัดต่อคลิปที่อัดไว้พี่น้องอัดตัดอัดวันจันทร์แล้วก็จะได้ลงวันอังคารนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ